สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKRIT นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงก่อนเกมปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับเรอัลมาดริดนะครับ ก็เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึก UCL นะครับ เลกที่ 1 นะครับ ก็ตอนจับฉลากรอบแรกเราจะได้ไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ด้วยความที่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ อาจจะเป็น personal error หรือความผิดพลาดส่วนบุคคลของผู้ที่เขาที่นั่งหมุนหมุนหมุนเอาลูกกลมๆครับ ลูกทีมใส่ชื่อทีมใส่โถผิดอะไรเงี้ย แต่คือเท่าที่ดูมาก็คือเขาบอกว่าคนที่เขาเอาชื่อทีมใส่โถเนี่ยเขาจะมีหูฟังอยู่แล้วเหมือนแบบทางทีมงานเขาจะบอกว่าอันนี้ใส่ทีมนั้นทีมนี้อะไรเงี้ยครับ แต่ก็อย่างว่าครับน่าจะโดนดุแน่นอนครับ personal error ขนาดนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราจับฉลากใหม่ แต่ก็เสียดายนิดนึงที่เราอดเจอกับโรนัลโดเนาะเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะได้ดูในช่วงเวลานี้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงบั้นปลายของทั้งสองคนนี้แล้ว ผมก็อยากเห็นโรนัลโดปะทะกับเมสซี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะครั้งล่าสุดเนี่ยพี่โดเราก็มาชนะเมสซี่ถึงแคมป์นูเนาะ เอ๊ะหรือว่าแคมป์นูไป เอ๊ะไม่ใช่แคมป์นู อันนี้ผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้แต่พี่โดชนะนะครับ แล้วพี่โดยิงได้ด้วยนัดนั้นที่ยูเวนตุสเจอกับบาร์เซโลนาเนาะแต่ทีนี้มาเจอกันในรูปแบบคนละสีเสื้ออีกแล้วนะครับ เป็นโรนัลโดอยู่ซึ่งอยู่แมนยูส่วนเมสซี่อยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างเงี้ยก็น่าดู แต่ก็อย่างว่าครับมันจับฉลากใหม่เราก็ต้องยอมรับสภาพ ก็กลายเป็นปารีสต้องมาเจอกับมาดริดแทนนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าหนักกว่าเก่าอีกกองกลางของมาดริดเนี่ยดีกว่าของเรา เราก็จะซึมๆนิดนึง ก็อาจจะไม่กล้าที่จะพูดว่าเราจะชนะแน่นอนนะครับ แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะชนะ เดี๋ยวเราไปพูดกันถึงประเด็นที่น่าพูดถึงก็คือ รามอส Hakimi แล้วก็นาวาสเนี่ยเขาต้องกลับไปเจอทีมเก่านะ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกเศร้านะ รู้สึกเศร้าแทนนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเมสซี่ต้องกลับไปเจอกับบาร์เซโลนาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าเศร้านะครับ ก็นะครับฟุตบอลมันก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เมื่อย้ายทีมเราก็ต้องมีสิทธิ์ไปเจอกับทีมเก่า ก็อยากเห็นรามอสทำประตูทีมเก่าได้นะ อยากรู้ว่ารามอสเขาจะแสดงท่าทางดีใจไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่นะครับ แต่ด้วยความที่passion สูงด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็เห็นใจรามอสครับ แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรอัลเมสซี่ต้องไปดวลกับเรอัลมาดริดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่าช่วงหลังๆ ตั้งแต่ปี 2017 เนี่ยเมสซี่ไม่สามารถทำประตูของกับเรอัลมาดริดได้ ก็อาจจะปืนฝืดไปเลยสำหรับเรอัลมาดริดนะ แต่ก็อย่างว่าครับก็ด้วยความที่เมสซี่เนี่ยแจ้งเกิดแบบแจ้งเกิดจริง ๆ เลยอะคือตอนที่นัดเจอกับเรอัลมาดริดตอนอายุ 19 หรือไงนี่แหละที่ทำแฮตทริกใส่เรอัลมาดริดได้เนาะ นั้นๆก็เป็นที่ตึงตาตึงใจสำหรับแฟนคลับ แฟนเรอัลมาดริดเลยว่าโอ้ยเด็กคนนี้แม่งทำแฮตทริกใส่เราได้อะไรเงี้ย นะครับก็เนี่ยประมาณเนี้ยเนาะ <laughs> ก็มีความรู้สึกว่าเมสซี่อยากให้เมสซี่ทำประตูได้อีกสักครั้งหนึ่งกับเรอัลมาดริดอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าปีหน้าอาจจะไม่ได้เจอกันหรือไงอย่างเงี้ยก็ด้วยความที่มาดริดเนี่ยเขาเป็นเจ้า UCL อยู่แล้วเนี่ยเขาอาจจะมีความได้เปรียบเขาอาจจะมีbuff อะไรพิเศษที่เวลาแบบเล่นศึกแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจะสามารถทำได้ดีมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งฟอร์มตอนนี้เขาดุมากนะครับเรอัลมาดริดดุมากปารีสเราก็ไม่ใช่ว่าแย่นะครับดีฟอร์มดีมากในลีกแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าด้วยความที่กองกลางของเราเนี่ยมันดู ลุกไม่ค่อยได้แต่รับดีอะไรเงี้ยแต่ส่วนกองกลางเขาเนี่ยมันได้ทั้งรับทั้งลุกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ line up ของ Poch กันหน่อยนะครับ line up ของ Poch เนี่ยเท่าที่ผมคิดนะเอาเท่าที่ผมดูมาเนี่ย10 กว่านัดอะไรเงี้ยเท่าที่ผมดูมาเนี่ยเวลาเจอทีมใหญ่เนี่ยพอชจะรับและรอสวนนะครับเพราะเราบุกเขาไม่ได้พอชก็จะสั่งให้ลูกทีมรับและรอสวนซึ่งแผนที่พอชจะใช้เนี่ยน่าจะเป็นแผนเดิมครับแผนเดิมเท่าที่ทุกคนเคยเห็นและ line up แบบเมสซี่มายืนตรงกลางแต่ความจริงสุดท้ายเมสซี่ก็ไปยืนปีกขวาอยู่ดีอะไรเงี้ยก็จะเป็นทรงเดิมครับใช้แบบรูปแบบเดิมๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนย์มาร์น่าจะกลับมาแล้วในนัดนั้นเนาะเพราะเนย์มาร์เจ็บ2เดือนน่าจะหายทันอยู่นะครับเนย์มาร์ก็น่าจะกลับมาแล้วก็ยึดตำแหน่งปีกซ้ายเหมือนเดิมนะครับซึ่งทีนี้เมสซี่ก็ต้องไปยืนปีกขวาแล้วนะครับเอ็มบัปเป้ต้องมายืนหน้าเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าจะเป็นทรงเดิมเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าพอจัดแผนแบบเนี้ย น่าจะแย่นะครับแล้วก็ผมก็จะมี line up ในฝันของผมถ้าเป็นไปได้อยากให้พอทำก็คือจัดแบบ 4-2-3-1 นี่ครับให้ หน้าเป้าเป็นเอ็มบัปเป้ปีกซ้ายเป็นเนย์มาร์กลางรุกก็จะเป็นเมสซี่ส่วน ปีกขวาเนี่ยจะเป็นดิมาเรียอะไรเงี้ยซึ่งพอสเคยจัดทีนึงแต่ว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเอาจริงๆนะนั้นแต่ก็ถามว่าถ้าพอสทำเนี่ยเมสซี่ได้บอลมากขึ้นหรืออะไรมากขึ้นเนี่ยน่าจะมีประโยชน์กับทีมมากกว่านี้นะครับซึ่งตอนนี้เมสซี่ได้บอลน้อยมากถ้าทุกคนฟังผมจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมพูดถึงว่าเมสซี่ได้บอลน้อยทุกคนไปดูสถิติได้เลยครับนั้นเมสซี่ได้บอลแค่65ครั้งซึ่งน้อยมากนะครับไม่มีใครกล้าฝากบอลกับเมสซี่เลยผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรนะเราก็ได้แต่เดากันไปว่ามันมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าแต่ก็อย่างว่าครับเราไม่รู้ความจริงแล้วก็ตำแหน่งที่เมสซี่ยืนอาจจะไม่กล้าส่งกันด้วยหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ไปดูกันที่ของทางฝั่งมาดริดนิดนึงทางฝั่งมาดริดเนี่ยก็เท่าที่คนน่าจะดูรู้กันมาอยู่แล้วว่ามาดริดเนี่ยฟอร์มเขาดีมากนะครับก็มาดริดเนี่ยน่าจะมาบุกอยู่แล้วมาดริดไม่น่าจะรับเรานะครับไม่น่าจะรอรับกับเราน่าจะมาบุกกับเราแล้วก็ตัวที่อันตรายของเขาเลยนะตอนนี้ก็จะมีเบนเซม่ากับวินิซิอุสถูกไหมครับโหเบนเซม่านี่อย่างโหดนะครับ วินิซิอุสนี่ก็อย่างเร็วแล้วก็นัดนี้ซีซั่นนี้ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับวินิซิอุสแต่ก็ต้องพูดถึงประเด็นหนึ่งก็คือทางฝั่งเบนเซม่าเนี่ยถูกศาลฟ้องว่ามีความผิดจริงเรื่องคดี sex tape ถูกไหมครับอาจจะมีผลทางจิตใจด้วยหรือเปล่านี่เราต้องไปรอลุ้นกันแต่ก็เท่าที่ดูมาเขาก็ยังโหดอยู่เลยอ่ะผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันที่การจัดแผนแบบว่าเป็นรูปภาพกันหน่อยแล้วกันเนาะซึ่งผมพยายามโหลดแอปมาแล้วลองทำดูเดี๋ยวทุกคนลองไปดูพร้อมกับผมหน่อย เรามาดูกันแบบที่ผมวางไว้หน่อยนะอาจจะเล็กนิดนึงนะครับแต่ว่าน่าจะพอเข้าใจอยู่นะครับเนี่ยเท่าที่ผมคิดเนี่ยแผนทางฝั่งพอสเนี่ยน่าจะวางตำแหน่งประมาณนี้ซึ่งมันจะทำให้กองกลางเราเนี่ยเจอศึกใหญ่นะครับพวก3กองกลางเขาเนี่ยโอ้โหโหดๆทั้งนั้นนะครับแต่กองหน้าเราก็มีความได้เปรียบเพราะเรามีเอ็มบัปเป้นี่แหละนะความได้เปรียบเดียวของเราคือเอ็มบัปเป้เลยนะครับซึ่งผมมองว่าเมสซี่เนี่ยถ้าได้รับตำแหน่งเดิมคือต้องมาคอยวิ่งวิ่งขึ้นอย่างเงี้ยมันแบบมันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยจริงๆนะคือเราเมสซี่จะไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าตอนนี้เมสซี่ก็ด้วยความที่ สมรรถภาพร่างกายเนี่ยลดลงอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่เหมือนเดิมจะไม่สามารถแบบเลี้ยงแบบ จี๊ดจ๊าดแบบเมื่อก่อนได้ที่เลี้ยงหลุดเข้าไปยิงคนเดียวใน UCL อ่ะมันก็ไม่น่าจะมีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่เมสซี่เนี่ยน่าจะเรียกตัวประกบได้พอสมควรเพราะว่าถ้าเมสซี่ได้ไปยืนตรงเนี้ยเราได้รับบอลแล้วได้ยิงเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่ากลัวสำหรับทีมฝั่งตรงข้ามถูกไหมครับ แต่เพียงแค่ว่าเราเมสซี่จะได้บอลไหมนะครับเอ็มบัปเป้จะได้บอลไหมเนี่ยอันนี้น่าคิดนะเนย์มาร์จะได้บอลไหมเพราะว่า กลางเรา3คนเนี่ย จะสู้กับกลางเขาได้ไหมถูกไหมครับเพราะว่าถ้ามารูปแบบทรงเนี้ยถ้าผมเป็นทางฝั่งเรอัลมาดริดอ่ะผมต้องบุกทางฝั่งกลางแน่นอนอ่ะยัดกลางเข้ามาเนี่ยเราจะสู้เขาได้ไหมนะครับแต่เราก็ต้องอย่าลืมว่ากลางเราเนี่ยมีดีเรื่องเกมรับถูกไหมครับแต่เกมรุกนี่แหละคือปัญหาของเราคือกลางเราไม่สามารถส่งบอลไปหา ผู้เล่นกองหน้าได้ ก็จะเป็นปัญหานิดนึงคือบอลก็จะอยู่ตรงเนี้ยจะส่งไปได้ไหมนะครับเราก็จะส่งคืนหลังแล้วหลังก็จะโยนหน้าหรือเข้าแบ็กซ้ายแบ็กขวาแบ็กซ้ายแบ็กขวาขึ้นแทนอย่างเงี้ย จะทำได้ไหมนะครับเราก็ต้องไปรอดูกันมันอาจจะเป็นอะไรที่ดีก็ได้นะครับซึ่งแต่ว่าด้วยความที่ผมมองเนี่ยว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับที่เราจะขึ้นทางตรงกลางแต่ก็ไม่แน่ครับณเวลานั้นเราอาจจะปรับตัวหรือพอสอาจจะแบบปรับลูกทีมให้ลูกทีมสามารถเข้ากันได้มากกว่านี้มากขึ้นอะไรเงี้ย หรืออนาคต ช่วงเวลานั้นเอ็มบัปเป้อาจจะเข้าฟอร์มเทพเพราะว่าต้องมาเจอทีมในอนาคตของตัวเองหรือเนย์มาร์ จะกลับมา peak กว่าเดิมหรือเมสซี่อาจจะโหดกว่าเดิมหรือว่าวันนั้นรามอสอาจจะของเข้าเจอทีมเก่าตัวเองอาจจะแบบโอ้โหเซฟยับยับเสียบยับยับอะไรเงี้ย เราก็ต้องไปดูกันนะครับ ก็ เราก็ต้องไปรอลุ้นถ้าถามแบบแฟนคลับอย่างผมนะ ผมไม่อยากให้พอสเล่นตำแหน่งแบบนี้นะครับอาจจะสับใหม่อาจเนี่ยถ้าที่ผมมองอะตำแหน่งเนี้ยแบบเนี้ยถ้าจะเอาตัวผู้เล่นแบบนี้นะ น่าสนใจกว่านะครับถ้าเป็นแบบนี้ให้ยืนประมาณนี้ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาเรายืนสูงไปเลยครับเล่นเป็นปีกไปเลยถูกไหมเพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็ยังมีหลัง 3คนเวลาลงมารับเนี่ยมันก็จะรับกลายเป็นรับแบบรับเยอะมากนะครับเนี่ยเวลารับ ถูกไหม รับถึง7คนเลยแล้วทิ้งหน้าไว้เมสซี่มาเล่นตรงกลางแทนอย่างเงี้ย ส่วนเอ็มบัปเป้กับเนย์มาร์ยืนหน้าไปเลยก็ได้หรือเนย์มาร์จะลงมาช่วยเมสซี่อยู่ชิ่งๆซ้ายประมาณนี้ก็ได้อะไรเงี้ย ฝั่งเขาเนี่ยโอ้โหเนี่ยน่ากลัวมากนะครับเนี่ยโรดริโกอาเซซิโอเนี่ยยิงประตูบ่อยวินิซิอุสนี่โหด โหวิ่งเนี่ย ต้องมาสู้กับ Hakimi แต่ว่าน่าจะพอสู้ไหวอยู่เพราะ Hakimi ก็ไวอยู่นะครับสองคนนี้น่าจะต้องมาชนกัน เอ็มบัปเป้เนี่ยณตรงกลางเนี่ยนะครับตรงกลางเนี่ยณตรงกลางสนามเนี่ยความเร็วกินขาดหมดเลยนะครับ เอาจริงทั้งหลังเลยเนี่ยทั้งหมดเลยก็ได้เอ็มบัปเป้เนี่ยความเร็วเนี่ยกินขาด แต่ชั้นเชิงของ3คนเนี่ยเอ็มบัปเป้จะไปรอดไหมเราต้องไปรอลุ้นกันนะครับแล้วก็เบอร์นาร์ดจะเอาอยู่ไหมถ้าใจผมนะผมอยากให้เอาเบอร์นาร์ดออกแล้วเอาเป็นนูโน่เมนเดสแทนเพราะว่าด้วยความเร็วและยังสดอยู่อะไรเงี้ยน่าจะพอไหวอยู่นะครับ กานาเกก็รับดีน่าจะดีเวลาตีเนี่ยต้องมารอลุ้นกันอะว่าวันนั้นฟอร์มเราจะเป็นยังไงอะถูกป่ะเพราะว่าถ้าพูดกันตอนนี้มันเราก็ไม่รู้ว่า เราจะทำได้ดีแค่ไหน นะครับเนี่ยรูปเกมก็ประมาณนี้อันนี้คือแผนในฝันของเราถูกไหมแต่ตามหลักความเป็นจริงนะครับเอ็มบัปเป้ยืนหน้าเนย์มาร์ยืนซ้ายเมสซี่ยืนขวาเนี่ยทุกคนคิดว่าเมสซี่จะไหวไหมซึ่งณตอนเนี้ยถ้าพูดกันตามตรงด้วยผมยอมรับนะผมเป็นแฟนคลับเมสซี่ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วแหละผมเห็นเมสซี่เลี้ยงติดบ่อยมากนะครับแล้วพอมาอยู่ PSG เนี่ยจังหวะบางจังหวะถ้าอยู่ที่บาร์เซโลนาเมสซี่ยิงแต่เมสซี่เลือกที่จะจ่ายที่นี่หรือเมสซี่เลือกที่จะไม่ยิงอันนี้เพราะว่าเป็นสิ่งที่เมสซี่เขาได้พูดไว้ตั้งแต่ต้นซีซั่นว่าเขาจะลดบทบาทลง อันนี้พวกเราก็รับรู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วด้วยความที่ถ้าเมสซี่ยังไม่สามารถเข้าไปเล่นตรงกลางสนามและเพื่อนไม่ส่งบอลให้เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่เมสซี่จะ โดดเด่นขึ้นมายากนะครับ อันเนี้ยคือด้วยความที่ผมเป็นแฟนคลับเมสซี่ด้วยผมก็เลยอยากให้เมสซี่เนี่ย ดูโดดเด่นกว่านี้นะครับแต่ผมไม่รู้นะว่าอาจจะมีแฟนคลับปารีสบางคนที่เฉยๆกับเมสซี่หรือแบบว่า กูชอบเอ็มบัปเป้มานานแล้วเพราะเอ็มบัปเป้อยู่ก่อนอะไรเงี้ย ได้เมสซี่มาก็ดีแต่ว่าไม่ได้ชอบเมสซี่มากมายอะไรเงี้ยก็จะงงว่าเฮ้ยทำไมไอ้พวกนี้มันถึงอยากให้เมสซี่ได้บอล คือคุณน่าจะเห็นนะครับว่าเวลาเมสซี่ได้บอลเนี่ยสร้างอะไรได้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โอกาสทองหลายครั้งมากนะครับทุกคนไปหาดูได้หา full match ดูได้ยิ่งดีถ้าเมสซี่ได้บอลเนี่ยทุกคนลองดูได้ว่าเมสซี่พลาดน้อยมากนอกจากจะเป็นจังหวะที่แบบว่าอยู่ๆ ให้บอลมาในขณะที่ฝั่งตรงข้ามแม่งล้อมเมสซี่อยู่แบบฝั่งตรงข้ามล้อมเมสซี่อย่างเงี้ยแล้วให้บอลมาเงี้ยเมสซี่ก็อาจจะ พลาดได้อะไรเงี้ยครับโอกาสจังหวะที่เมสซี่ทำพลาดถามว่ามีไหมมีแต่น้อยนะครับน้อยอยู่ซึ่งสามารถทำได้ผมอยากเห็นเนี่ย3คนนี้เขาเล่นชิ่งกันนะครับแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ยากเพราะว่ากว่าบอลจะมาถึงพวกเขาทั้ง3คนเนี่ย4คนเนี้ยน่าจะทำได้ดีในเกมรุกมองไม่เห็นโทษทีครับ4คนนี้น่าจะทำได้ดีในเกมรุกแต่ว่าจะได้ขึ้นไปหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ4คนนี้จะได้ขึ้นไปไหมนะครับเพราะว่าถ้าส่งบอลกันไปกันมาเนี่ยมันสามารถทำชิ่งกันถึงหน้ากรอบประตูเขาได้เลยแล้วก็บุกเข้าไปยิงได้เลยนะครับแต่ว่าณตอนนี้ผมยังไม่เข้าใจว่าพอสเนี่ยให้เล่นแบบไหนคือ จากความรู้สึกผมอะผมคิดว่าพอสน่าจะให้รับรอสวนชัวร์ๆถ้าเจอทีมใหญ่หรือทีมที่รู้สึกว่าบุกขึ้นไม่ได้กลางสู้ไม่ได้เนี่ยรับรอสวนอย่างเดียวนะครับก็เป็นข้อเสียของ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะตอนนี้เนาะ ยิ่งพูดก็ยิ่งรู้สึกซึมๆนะครับแต่เราก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับเพราะเรายังมีลูกพี่รามอสเราอาจจะมีเมสซี่ฟอร์มดีกลับมาในช่วงเวลานั้นในปีหน้านะครับเพราะว่าช่วงปีที่แล้วก็เหมือนกันครับเมสซี่ก็ฟอร์มไม่ดีเหมือนกันครับช่วงท้ายๆปีแต่จะมาฟอร์มดีช่วงมกราคมพามีนาเมษาอะไรเนี่ย เมสซี่ก็จะมาฟอร์มดีช่วงนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับก็ เป็นกำลังใจให้ทีมพวกเราก็แล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่ ติดตามผมมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณแฟนคลับจากทางสปป.ลาวแล้วก็ทางกัมพูชาหรือมาเลเซียหรือประเทศไหนก็ตามที่ติดตามนะครับคอมเมนต์ได้เลยผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะยกเว้นคอมเมนต์ที่ห่วยๆนะผมก็จะลบไปนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับกดติดตามเพจผมได้เลยนะครับตอนนี้ผมทำเพจแล้วลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ อ๋อลืมบอกครับวันเสาร์นี้อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันไลฟ์สดนะครับโอเคบ๊ายบาย